สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนาธนูท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีธนูทุกท่านคะในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคม ปี 2566 จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าและจะบอกด้วยว่าท่านควรจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างในช่วงระยะเวลานี้นะคะในช่วงนี้นะคะดวงชะตาของท่านถือว่าดีขึ้นโดดเด่นค่ะและหลายเรื่องด้วยรวมไปถึงท่านจะมีโชคมีลาภในช่วงระยะเวลานี้ท่านดวงชะตาพลิกฟื้นหลายสิ่งหลายอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีโชคมีลาภนะคะแต่ว่าจะเป็นด้านใดมาก่อนอื่นเราก็มาเริ่มที่ การงานของชาวราศีธนูก่อนเป็นอันดับแรกค่ะช่วงนี้นะคะชาวราศีธนูท่านปากมีเสน่ห์พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีคำพูดคำจาดูน่าเชื่อถือค่ะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดขอให้ท่านนั้นลุยทำงานให้เต็มที่เป็นช่วงที่ท่านจะมีข่าวดีจากการเจรจาต่อรองสติปัญญาเปิดไหวพริบและไอเดียถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแก้ไขกับปัญหาต่างๆนานาได้ไวขึ้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านลงมือทำเองจะดีสุดที่สุดได้ผลประโยชน์สูงสุดใช้ไว้วานคนอื่นได้บ้างไม่ได้บ้างถึงได้ก็ได้ไม่เต็มที่นั่นเองนะคะฉะนั้นหากเรื่องไหนที่สำคัญมากๆให้ท่านลงมือทำเองนะคะโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าเรื่องงานที่สำคัญมากๆพูดคุยเองดีที่สุดค่ะช่วงนี้งานจะให้โชคให้ลาภแก่ชาวราศีธนูท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือในสายงานที่ท่านทำคนจะจับจ้องและให้โอกาสจะมีคนเข้ามาหยิบยื่นข้อเสนอดีๆให้กับท่านงานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงคนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะและที่สำคัญค่ะมีคนคอยช่วยเหลือมีดวงเดินทางด้วยนะคะช่วงนี้ท่านเดินทางบ่อยจะมีเหตุการณ์ในท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวค่ะและเป็นช่วงที่ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาท่านใดนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานช่วงนี้ถือว่าราบรื่นกว่าช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมา หากที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีธนูท่านติดขัดมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ช่วงนี้ท่านจะดีขึ้น และให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือนะคะ จะสำเร็จทุกครั้ง เป็นช่วงที่คนจะคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนผลักดัน และให้โอกาสท่านนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ท่านทำงานเก่งแก้ไขกับปัญหาได้ไว ผลงานออกมาดีมาก คุ้มค่าเหนื่อยเลยทีเดียวค่ะ ผลงานจะทำให้ท่านได้รู้จักกับ connection ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น และหากท่านมีไอเดียเกิดขึ้นให้รีบลงมือทำ อย่ามัวรอแต่จังหวะและเวลาเดี๋ยวไม่ได้ทำ อยากทำอะไรให้ท่านลงมือทำเลยนะคะ ช่วงนี้งานของท่านเพิ่มมากขึ้น ท่านใดที่ทำงานประจำที่ ข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศ ช่วงนี้งานของท่านจะเพิ่มขึ้น บางช่วงต้องทำงานล่วงเวลาเพราะว่าทำงานไม่ทันนั่นเองนะคะ ระวังนะช่วงนี้ทำงานไม่ทัน คนเดียวรับผิดชอบหลายอย่างในเวลาเดียวกันค่ะ มีงานแก้งานซ่อมเข้ามาให้ท่านได้ทำด้วยนะคะ และจะมีงานที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาด้วย จะมีงานแทรกงานเร่งๆด่วนๆเข้ามาค่อนข้างบ่อย เตรียมรับมือกับงานได้เลยนะคะ ช่วงนี้ดาวหลายดวงมาอยู่ในตำแหน่งที่ดี มาช่วยส่งเสริมผลักดันท่านนั่นเองค่ะ หากท่านตั้งใจที่จะทำงานอะไรก็ตาม ให้ลงมือทำ ท่านจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นช่วงที่ทำมากได้มาก คนรอบข้างเห็นอกเห็นใจและเห็นคุณค่า ท่านจะไม่เหนื่อยฟรีอย่างแน่นอน ช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยมาก เรียกได้ว่าเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ ปัญหามีมาไม่ขาดแน่นอนค่ะ แต่ท่านจะรับมือกับสิ่งต่างๆได้ ผลงานเป็นที่น่าชื่นใจ แก้ไขกับปัญหาได้ทุกครั้ง งานมีความคืบหน้า ช่วงนี้ท่านทำงานเก่งไหวพริบและไอเดียสติปัญญาลื่นไหล ท่านใดที่ค้าขายขายดี ยอดขายเพิ่มขึ้นค่ะ กระตุ้นยอดขายเรื่อยๆนะคะ นาทีทองเข้ามา หากไอเดียไหนลูกค้าเห็นแล้ว จะต้องแวะมาให้ กำลังใจท่านหรือว่าแวะมาอุดหนุนท่านให้ท่านทำเลย และหากท่านมีโอกาส ที่จะทำอะไรก็ตาม มีโอกาสได้ขยับขยายก็ขยับขยายได้ แต่ว่าอย่าเพิ่งทำอะไรใหญ่โต หรือว่าเกินตัว ช่วงนี้ท่านมีโอกาสได้ออเดอร์รายใหญ่นะคะ ลูกค้ารายเก่าๆจะกลับมาอุดหนุนหรือว่า support ท่าน ช่วงนี้ท่านพูดคุยกับลูกค้าเองนะคะ จะดีมากๆ พลิกแพลงการขายได้จะดีมาก หากท่าน นั้น มีไอเดียในการเพิ่มยอดขายก็ทำเลย อย่าขายแบบเดิมๆ อย่าขายแบบเดิมๆเด็ดขาดเน้นย้ำ ท่านจะทำยังไงก็ได้ แต่อย่าเอารัดเอาเปรียบลูกค้า ช่วงนี้หากท่านให้ใจลูกค้า ลูกค้าจะให้ใจท่านตอบแทนกลับมาบางครั้ง เขาจะช่วยท่านโฆษณาช่วยท่านแนะนำนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง ช่วงนี้การเงินของชาวราศีธนูถือว่าดีขึ้น ท่านมีดวงได้เงินพิเศษค่ะ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ คนจะช่วยเหลือและนึกถึงท่านนะคะ หากท่านเป็นผู้ที่มีอายุยังน้อย จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้เงินท่านใช้นิดๆหน่อยๆ หรือมีคนที่ท่านรู้จักบางคนค่ะ เข้ามาชักชวนท่านไปรับงานพิเศษบางอย่างร่วมกันกับเขา หรือมีใครบางคนซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากอาจจะเป็นอาหารการกินหรือว่าของใช้เครื่องประดับ เลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหาร มีคนคอย support หนุนหลังท่านด้านการเงินค่ะบางท่านหากพื้นฐานดวงดีๆนะคะ ช่วงนี้ท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง บางท่านก็จะมีรายรับมากกว่า1ช่องทาง คือได้เงินจากงานประจำและได้เงินจากงานพิเศษหรือว่าจากอาชีพเสริมนั่นเองค่ะ หากที่ผ่านมานะคะ การเงินของท่านนั้นเป็นเงินหมุน ช่วงนี้ท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้น จัดการกับหนี้สินต่างๆได้ดีขึ้นนะคะ เมื่อใดก็ตามที่ท่านการเงินมีปัญหา ท่านจะมีทางแก้ทางออกเสมอหากท่านกำลังวิตกกังวลใจเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ เพราะท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียว และเป็นเสาหลักของครอบครัว ยังไงท่านก็รอดอย่าได้วิตกกังวลใจไปเลยนะคะ ช่วงนี้ดวงของท่านถือว่าดี ขาดเงิน จะมีเหตุให้ได้เงิน หรือจู่ๆก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วย ให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้ ช่วงนี้ท่านมีกินมีใช้ คนจะเข้ามาหาท่านบ่อยมากขึ้น และการที่คนเข้ามาหาท่านบ่อยนี่แหละค่ะ บางครั้งเขาจะนำอาหารมาฝากหรือว่าซื้อ ของที่ท่านชอบมาฝาก คือพูดง่ายๆช่วงนี้อยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้ หากท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรท่านจะได้ซื้อ ช่วงนี้ท่านจะมีเรื่องดีๆ มีเรื่องเฮงๆเกิดขึ้นกับท่าน บางท่านได้ของดีราคาถูกโอ้โหเซลล์เรียกได้ว่าเซลล์ถูกมากๆ และเป็นของที่ท่านอยากได้ และเป็นของที่ถือว่ามีมาตรฐานเป็นของดีนั่นล่ะค่ะ บางท่านจู่ๆก็มีคนนำสิ่งของที่ท่านถูกใจมามอบให้สบายใจกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ แต่ก็มีบ้างนะคะที่คนรอบข้างนั้นจะทำให้ท่านหงุดหงิดโมโห ทั้งคนที่บ้านและคนที่ทำงาน ช่วงนี้ยังไงก็ขอให้ท่านใจเย็นๆ อย่าหัวร้อน ช่วงนี้ท่านจะเหนื่อยมากๆ ต้องทำเอง 70% บางครั้งต้องแก้ไขปัญหาที่คนอื่นทำผิดพลาด ข้อดีอยากได้อะไรสุดท้ายแล้วท่านจะได้มา และช่วงนี้ภาระค่าใช้จ่ายของท่านยังคงเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้าน และจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุคคลภายในบ้านบางคนเพิ่มขึ้น มีดวงหมดเงินไปกับงานนะคะ เช่น ลงทุนเพิ่มหรือว่าซื้ออุปกรณ์การทำงาน บางท่านก็จะมีการนำเงินไปต่อยอด เพื่อที่ว่าจะมีรายรับเพิ่มมากขึ้น ท่านจะหมดเงินไปกับการสนองกิเลสตัณหาของตัวท่านเองค่อนข้างเยอะค่ะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางจะเพิ่มขึ้น จะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง หมดเงินไปกับการพบปะสังสรรค์ออกงานสังคม จะมีรายจ่ายที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้าเข้ามาด้วยนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมท่านจะสามารถบริหารจัดการกับค่าใช้จ่ายต่างๆได้แน่นอนค่ะ มีโชคมีลาภด้านการเงินข้อนี้ชัดเจนมากๆ มาที่ความรักของท่านกันบ้างนะคะ คนโสดช่วงนี้หากท่านเปิดใจ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาแต่ก็อย่าเพิ่งไว้เนื้อเชื่อใจเขามากจนเกินไปนะคะที่สำคัญขอให้ท่านนั้นเช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆซะก่อนเพราะช่วงนี้ท่านมีเสน่ห์คนเข้าหาระมัดระวังจะเจอกับคนที่มีคู่หรือว่ามีคนคุยอยู่แล้วนั่นเองค่ะส่วนท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้วช่วงนี้ชีวิตคู่ไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะแต่ว่าท่านจะต้องไม่คาดหวังอะไรกับคู่ครองมากจนเกินไปอย่าคิดเยอะคิดมากหรือว่าอย่าคิดไปเองว่าช่วงระยะเวลานี้คู่ครองนั้นยุ่งไม่ค่อยเป็นห่วงท่านเลยไม่ค่อยถามทุกข์สุขท่านเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ท่านและคู่ครองพูดคุยกันน้อยลงนั่นเองค่ะให้ท่านดูแลเอาใจใส่คู่ครองให้มากๆคอยถามไถ่เขาบ้างเพราะว่าท่านคือกำลังใจที่ดีที่สุดของคู่ครองในยามนี้คู่ครองของท่านกำลังมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างภายในใจนะคะแต่เขาไม่เล่าให้ท่านฟังนั่นเองค่ะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างช่วงนี้ท่านค่อนข้างทำงานหนักใช้ความคิดเยอะเกิดอาการอ่อนเพลียได้ง่ายปวดหัวบ่อยระวังไมเกรนกำเริบและความดันกำเริบมักมีอาการปวดตามส่วนต่างๆของร่างกายระมัดระวังกระเพาะกำเริบอาหารไม่ย่อยท้องอืดแน่นท้องดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะอย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียวค่ะค่ะขอให้ทุกท่านดวงเฮงดวงปังนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามขอให้ทุกท่านนั้นเงินไหลนองทองไหลมาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสวัสดีค่ะ